แหม หล่อนเดินแพ่งแว้งแพ่งแว้นหล่อนหล่อนจะไปไหนคะ
ฮะฮะ
หล่อนจะไปไหน ฮะ
อะไรกันลาด
แล้วตลาดแล้วตลาดไหนเอ่ยบอกป้าลุงก่อน
ตลาดไหนอะลุง
ตลาดลาตี
ตาตี
กับสบายดีจ้ะค่ะสบายดีพี่น้องจ้ะค่ะสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีปะลุง
โดยเป็นไปย่างตลาด ซื้อหยังเจ้า
อยากซื้อ
ซื้ออะไรจะไปซื้ออะไรคะ
แบบนี้
เธออยากได้อะไรคุณอยากได้อะไร
อยากได้
อ๋อ
ได้ได้อยาก
อยากได้อะไร อยากได้กางเกงในหรือเปล่าเสื้อในก็มี ไม่เอาเหรอ เออ มาย่างพี่น้องมาย่างตลาดนะคะมาย่างตลาดกับลิงลิงจ้ะค่ะลงมาตลาดกับลิงลิงตลาดราตรีหลังโรงพยาบาลหลังอันโรงแรมที่พักเลยจ้ะค่ะ มากับพ่อหน้า <laughs> บริซื้อบริถือกางเกงมานำนะเจ้าค่ะกาว่าจะมาหาเอาข้างหน้าพี่น้อง <laughs> บ่อยากถือมยุมะยะเจ้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดราตรีนะคะจะมีขายแนวกินแล้วก็ขายเสื้อผ้าด้วยนะคะขายเสื้อผ้าเยอะมากค่ะ แนวกินก็เยอะเยอะ เสื้อผ้าก็เยอะถามว่ามีเงินไหมมีจ้ะ <laughs> ลิงลิงย่างอยู่คือคุณกับเทเนาะ เออ อะย่างย่างไป ลิงลิงจะพาไปนะคะวันนี้ลิงลิงพาทัวร์ อะไร อยากได้สบ่ มีเงินบ่ ใส่อยากได้อีหยัง อยากได้อีหยัง
นี่
เอาไปเฮ็ดอะไรเนาะกินได้บ่ล่ะ อยากได้เอาไปเอาอันเท่าไหร่ อันเท่าไหร่คะ
ไม่รู้คนขายไม่อยู่
แน่คนขายไม่อยู่
หยิบเอาเลยคนขายไม่อยู่หยิบฟรี
ปะคะค้ากลับมายังเอาปะ อันนี้น่าจะเป็นหลักเมืองนะพี่น้องหลักเมืองมุกดาหารเจ้าค่ะ พอได้เข้าไปขอพรนะเจ้าค่ะเนาะ สาธุพรุ่งนี้ค่ะพระเจ้าถูกรางวัลเลยเจ้าค่ะเด้อ <laughs> เอาพอ เอฟ ซี เลยพี่น้อง เอฟ ซี จะให้ค่าขนม ขอบคุณค่ะวะสิเห็นอะไรเอาเห็นอะไรเอาเออขอบคุณค่ะ ขอให้ถูกหวยขายดีๆนะวะสิเออ ของเยอะมากเจ้าค่ะ
มึงเยอะไม่ใช่เยอะ
จะกินอะไรดีนะ เนาะตลาดตอนเย็นนี่กว้างมากพี่น้องกว้างหลายนะคะ ครั้งแรกที่ได้มาเดินนะคะ ครั้งแรกที่ได้มาเดินนะคะ ได้มาแล้วชิ้นหนึ่งค่ะได้กางเกงค่ะได้กางเกงขายาว ปลาลิงลิง ซื้ออะไรเธอซื้ออะไร
จะหวังจะได้
ฮะ ในเงินจากอัน ป้ามาลอยหนึ่งจะซื้ออะไร เมื่อยย่างเหรอดิ แอนท็อปเตอร์ มาตามก้นมาตามก้นมาเข้าไปอีกซอยหนึ่ง มาย่างนะ พาทัวร์ตลาดนะคะวันนี้ พาย่างตลาดนะคะ พาอย่างเลาะดูตลาดค่ะ จะไปซื้ออะไรจะไปไหน หิวแล้วนะเดินไปเดินมานี่นา โอ้โหซื้อยังไปกินพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซนกิอาหารกินค่ะ อยากกินหอยแครง เดี๋ยวดูอาหารทะเลก่อน เจ้าเลี้ยงพาทัวร์นะคะ ได้แนวกินแล้วค่ะ ปิ้งกบพี่น้องปิ้งกบแมงดา ตำเจียวอาหารมา ต้มแซ่บหมู อันนี้อาหารแบบบ้านๆนะ ตำเห็ดเพียงพี่น้อง แจ่วน้ำพริก เห็นแล้วก็หิวข้าวพี่น้องเลย นี่แหละโรงแรม แสงไทยค่ะโรงแรมที่อยู่นะคะ ย่างออกมาข้างหลังนี่แหละจ้ะ ไป เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะคะเข้าโรงแรมก่อนนะเอามามา ได้กี่อย่างได้กี่อย่าง เหลืออยู่ยี่สิบบาทใช้เงินไม่เป็นไปซื้อให้มันหมด <laughs> ไปขึ้น เฮ้ยมันโผดมันโพ จะไปจะมานั่งเอาอยู่บนมือบนคืนแบบนี้ ไผจะมานั่งหอนั่งหออยู่บนคืนบนรับบนนอนนี่ มันโพดแล้ว ใครมีลูกทั้งที่มาแบบนี้นะเอาอยู่บนมือบนคืนนี่บอเอานะคะเกิดถ้าได้ขอปิ่นกะเทยมันช่วยจะมาเกิดน้ำกู อ้าว นั่งหอนั่งหออยู่บนคืนนั่งเผานี่บ่ หืบริสงสารแม่บ่ หื ก็อยากรับอยากนอนแต่ว่าไผชิมานั่งอูบอยู่บนมือบนคืนแบบนี้ เว้านะฟังให้ฟัง บ่ฟังหลักเลือกตายอยู่ม่านม่านนั่นบ่ได้เข้าหูเข้าสมองบอก มันพูด ทั้งผู้น้อยผู้ใหญ่เนี่ยมึง ไปใช้แล้วไปจักมา ให้ไปขึ้นมาส่งให้เจ้าของโรงแรมขึ้นมาส่ง ลงไปจังไดเจ้าบ่รู้จักห้องบัด หึ ลงไปยังลงทีบลงแดน กินหนักก็ได้เอ้า สบายดีจ้าสบายดีนะคะสบายดีตอนเย็นๆนะคะ หืม ไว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  ให้นางหูนางฮอนอย่างแล้วเออบ่อยากรับจากนอน มันโพดได้หุ่นไหน กูบ่ทนคนมันมีหน่อยนะคะ เออ สิมาทดสอบข่อยบ่คะเจ้าสิมาทดสอบข่อยว่าข่อยมีความอดทนกับเจ้าบ่คะ บ่เลยค่ะ บอกเลยว่าข่อยบ่มีความอดทนกับเจ้าเลย ทำได้ทำหนึ่งข่อยก็เมื่อยแล้ว มีแต่ข่อยสิตีเจ้านี่ตีนำนำนี่ บ่ได้ตีคำหนึ่งพร้อมด่าพร้อม เออ
ด่าสิ
ดูข้าต้มเอ้ย โยก
ด่า
ห่วย
ด่าด่า
งั้นมาบอกจะคือเข้าใจเออเดือกตาม่านม่านมันม่านนี่แหละจักหน่อยมันสิให้ให้เบิ่งนะคะเออฮอนก็ให้ อุ้มซื้อก็ให้ เปิดเพลงบ่มๆนี่ก็ให้ โย อารมณ์ใดก็ให้ มาเพิ่นสิให้ โอ้
จะไอ้จะอย่างนม
อยากน้องก็ไปส่งมาไปส่งมาหลิง
ส่งบุเป็น
บัดกินมันคือเป็น
แม่ ส่งยังแบดชัดยังบอยทงนั่งนี่ เจ็บยังบอย
จะเค้นอะไรอีกบัดนี้จะเต้นเพลงใดอีก
ส่งยังแบดชัดยัง
จงยังแบกแช็กจง
บอย แม่คือยัง ยังไง ยัง
อยากกินยังอีกท้องก็อ้วนชวดอยู่แล้ว
ทำอะไรกับลูกฉันฮะ ทำอะไรกับลูกฉัน เธอนี่
นอนไผนอนมันก็บ่ได้เป็นนี่นั่นอยากรับอยากนอนแต่ว่า
ทารุณเด็กนะคะ ทารุณเด็กนะคะดูหน้าลูกฉันมีเวอร์หมดแล้วโอ้ <laughs> กีตา เอาเวอร์หมดแล้วหุ่น
เมื่อยให้เมื่อยป้อยอะไร
แม่ดู
เว้าแล้วเลือกตาม่านม่านบ่ได้เข้าใจกันนี่
สบายดีพี่น้องค่ะ
ในเมื่อบ่เข้าใจกันก็บ่ต้องเข้าใจนะ บอกไว้ก่อนนะบอกไว้ตรงนี้นะ มึงไงเดี๋ยวกูสิคิดบัญชีกับมึงนะ
คิดอีกซี่ไหนขับรถให้ฉันด่วน
<laughs>
ว้ายแม่บอลน่ะแม่บอลว่าให้ลูกบอก
อยากนอนเขาอยากหยังไง
ลูก
เมื่อเห็นทุกวิธีเลยแหละค่ะ เมื่อเห็นทุกวิธีแล้วลูกหมาลูกเต้าดิ ลูกหมา
ลูกเสือ
ลูกเสือ ลูกเสือ
ใส่นมมันดิ
ไม่อยู่ค่ะ
มันกินไปอ่ะนอนชนะ
เอ้ยอีแม่บอลนี่ อีแม่อำมาลานี่อีแม่อำมาลานี่
หยุดนะ ฉันเมื่อไงฉันอยากนอน
อีแม่อำมาลานี่
แม่เออ มันส่งได้ได้ส่งไปเป็นแต่ไม่หันมาก่อน ส่งให้ เธอกับกิน แกไม่แบ่งคนเลย